สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าแล้วค่ะ ตื่นกันหรือยัง ตอนนี้น่าจะประมาณ ตีห้าครึ่งเนาะ ประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ก็เช้าๆ อากาศดีมากเลยนะคะ ก็จะมาให้เพื่อนๆช่วยกันดูผลของการใช้งานใช้ตัวครีมมาร์กหน้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ ผิวหน้า ชัดไหมเนาะ น่าจะแลเงาๆนะคะ แล้วก็นุ่มๆ เด้งได้เนี่ยค่ะ มีความนุ่ม แล้วก็รอยกระที่เมื่อคืนมาร์กไว้นะคะ ที่มาร์กหนาๆไว้อะค่ะ ก็จะแลดูจางลงเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่จริงใช้มาก็แลดูจางลงเรื่อยๆเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ปกติอะของเก่าอะตรงนี้จะเป็นปื้นเลย คล้ายๆเป็นฝ้าเลยอะแต่หลังจากใช้นี่ก็จะจางลงคล้ายๆเป็นกระธรรมดานะคะ นี่ค่ะหน้าผากค่ะ จะแลมันๆนะคะ เพราะมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประสิทธิภาพดีอย่างนี้ มาลองใช้งานด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย